ที่สุด บิตคอยน์ก็สามารถฟื้นคืนชีพตามราคาทองคำมาติดๆในแง่ของการปรับเพิ่มสูงขึ้นสูงสุดในรอบ1ปีเกิดขึ้นเมื่อคืนที่ผ่านมากว่า 12,000 ดอลลาร์สหรัฐเกิดขึ้นมาแล้วนะครับ ได้ถามท่านผู้ชมหน่อยฮะมีใคร ลงทุนในบิตคอยน์บ้างอยากรู้ครับลงทุนในบิตคอยน์ในที่นี้หมายความว่าลงทุนซื้อขายจริงในตลาดซื้อขายแลกเปลี่ยนคริปโตเคอเรนซี exchange ที่ถูกต้องตามกฎหมายด้วยนะฮะไม่ใช่ว่าไปเป็นลักษณะแบบถูกล่อลวงหรือว่าจูงใจให้ไปลงทุนบิตคอยน์และกลายเป็นเรื่องแชร์ลูกโซ่อะไรต่างๆนานาจนกระทั่งคริปโตเคอเรนซีนั้นมีภาพลบในช่วงระยะเวลาก่อนหน้านี้ที่ทุกคนเนี่ยต่างก็โหยหาผลตอบแทนที่อยากจะได้แบบเอาขอใช้เวลาสั้นๆแต่ผลตอบแทนประเภทแบบเกิน 100% ซึ่งมันก็เคยมีแต่ว่ามันเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ในระยะยาวนะครับคือที่พูดถึงเรื่องนี้อยากถามท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนะครับว่ามีใครเล่นบิตคอยน์หรือลงทุนบิตคอยน์อยู่ในนี้บ้างหรือเปล่านะครับมีหรือไม่มีก็บอกกันได้นะฮะที่พูดถึงเรื่องนี้ก็เพราะว่าห่างหายไปนานครับในช่วง1ปีที่ผ่านมาที่เงินสกุลบิตคอยน์ซึ่งเป็นเงิน digital currency ที่มีปริมาณตลอดจนธุรกรรมเนี่ยนะครับในการซื้อมาขายไปทั่วโลกเนี่ยมีปริมาณมากที่สุดพูดง่ายๆก็คือเป็นอัตราแลกเปลี่ยนเงิน digital currency ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลกปรากฏเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยนะครับตลาดซื้อขายแลกเปลี่ยนเงินคริปโตเคอเรนซีหรือว่าเงินดิจิทัลที่ตลาดนิวยอร์กเนี่ยได้รายงานหลังจากที่ปิดตลาดไปแล้วปรากฏว่าบิตคอยน์เทียบเงินดอลลาร์สหรัฐมีอัตราปิดที่ 12,473 ดอลลาร์สหรัฐหรือถ้าคิดเป็นเงินไทยเอา32คูณเท่ากับ1บิตคอยน์เมื่อคืนเนี่ยมีราคา 399,136 บาท อัตรา 12,473 ดอลลาร์เนี่ยไม่เพียงแค่ผ่าน 12,000 แต่ยังผ่านมาแล้วเนี่ยทำสถิติของอัตราเปลี่ยนของบิตคอยน์เนี่ยนะครับมีราคาสูงสุดในรอบ1ปีที่ผ่านมาซึ่ง1ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ ก็คือนับตั้งแต่กรกฎาคมปี 2019 เป็นต้นมานั่นคือเป็นครั้งสุดท้ายที่ได้เห็นเงินบิตคอยน์นี่นะครับอยู่ในตลาดอัตราแลกเปลี่ยนเกิน 12,000 ดอลลาร์สหรัฐดังนั้นแล้วนี่นะครับหลายคนก็กำลังประเมินนะครับว่าอยู่ดีๆทำไมเงินบิตคอยน์เนี่ยมีการไล่ราคาตั้งแต่ประมาณเมื่อกว่า2สัปดาห์ที่แล้วแต่ยังไม่ผ่าน 12,000 ตอนนั้นก็จับสัญญาณกันอยู่นะครับว่าเอ๊ะเกิดอะไรขึ้นซึ่งช่วงนั้นเนี่ยเป็นช่วงที่โถมเงินเข้าไปลงทุนในตลาดสินค้าโภคภัณฑ์โดยเฉพาะยิ่งทองคำมากที่สุดขณะเดียวกันตลาดหุ้นก็เริ่มมีการปรับเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะหุ้นในกลุ่ม IT แต่ว่าในหุ้นที่กลุ่มที่เป็นดัชนีกลุ่มหลักที่ว่า Real Sector หรือว่ากลุ่ม Blue Chip ขนาดใหญ่นั้นยังคงมีการเทขายสิ่งสำคัญต่อไปก็คือว่าอัตราแลกเปลี่ยนในช่วงเวลาก่อน2เดือนหน้านี้มีความผันผวนมากๆโดยเฉพาะดอลลาร์สหรัฐจนกระทั่งคืนที่ผ่านมานั้นสามารถเบรกเลยทะลุ 12,000 ขึ้นไปเป็นผลสำเร็จเท่าที่ดูทั้งหมดแล้วเนี่ยนะครับผู้ที่เชี่ยวชาญนักลงทุนตลอดจนสำนักวิจัยสำนักกลยุทธ์ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของเงินดิจิทัลเนี่ยในทั่วโลกก็ประเมินกันแล้วว่า สิ่งที่ทำให้เงินบิตคอยน์พุ่งเกิน 12,000 ดอลลาร์สหรัฐในคืนที่ผ่านมาก็เกิดจากปัจจัยหลายอย่างด้วยกันครับ 1. นักลงทุนที่อยู่ในตลาดอัตราแลกเปลี่ยนเงินดิจิทัลเริ่มมองแล้วนะครับว่า การใช้เงินบิตคอยน์เป็นตัวประกันความเสี่ยง หรือว่าปิดความเสี่ยงจากภาวะเงินเฟ้อที่จะตกต่ำอย่างยาวนานเพราะว่าเศรษฐกิจย่ำแย่ น่าจะเป็นเครื่องมือหนึ่งที่ดีพอๆกับการซื้อทองคำนึกออกไหมฮะคือถ้าถามว่าพูดง่ายๆเวลาเงินเฟ้อขึ้นไปแพงๆหรือว่าเวลาเกิดภาวะเงินที่ฝืดๆลงมาเนี่ยนะครับสิ่งที่ดีที่สุดและปลอดภัยที่สุดก็เลยก็คือว่าคนก็จะมักไปซื้อทองคำเวลาถ้าข้าวยากหมากแพงสินค้าราคาแพงก็ซื้อทองคำเพราะราคาทองคำแทบจะไม่เคยหล่นหรือตกเลยในช่วงระยะเวลากว่าหลายสิบปีที่ผ่านมานะครับนี่คือการมองว่าบิตคอยน์เป็นเครื่องมือปิดประกันความเสี่ยงของความผันผวนเกี่ยวกับภาวะเงินเฟ้อประเด็นที่2ก็คือว่าณขณะนี้ อัตราของดอกเบี้ยของธนาคารกลางสำคัญยักษ์ใหญ่ทั่วโลกนั้นถือว่าต่ำสุดเป็นประวัติการณ์ เมื่อไปผนวกกับผลตอบแทนของพันธบัตรรัฐบาลขนาดใหญ่อย่างเช่นสหรัฐอเมริกาซึ่งขณะนี้มีอัตราที่เตี้ยต่ำตกลงไปเรื่อยๆซึ่งสะท้อนมุมมองของคนถือพันธบัตรว่าไม่แน่ใจและกังวลกับภาวะเศรษฐกิจในขณะนี้จากวิกฤตระบาดของโควิด ประเด็นที่3คือเมื่อเงินเฟ้อมันยิ่งต่ำเข้าไปด้วยอีกต่างหากแล้วแถมดอกเบี้ยยิ่งต่ำเตี้ยติดดินจนกระทั่งต่ำศูนย์หรือว่าใกล้ศูนย์อีก คำพูดสั้นๆสรุปได้ก็คือว่าผลตอบแทนแท้จริง ผลตอบแทนแท้จริง ตัดเงินเฟ้อทิ้งก็ยังได้ผลตอบแทนเป็นติดลบ เพราะฉะนั้นใครมีเงิน100แล้วจะไปทำอะไรที่ให้ผลตอบแทนติดลบเป็นเรื่องยากมากหนึ่งในนั้นก็คือซื้อทองครับจนกระทั่งเมื่อคืนที่ผ่านมาจึงตัดสินใจบางส่วนนั้นเข้าลงทุนในบิตคอยน์ที่เกิดขึ้น นี่เป็น2ปัจจัยหลักแล้วนะฮะสิ่งที่มองต่อไปก็คือว่า ปริมาณการซื้อขายของเงินบิตคอยน์ที่อยู่ในตลาดอัตราแลกเปลี่ยนเงินดิจิทัลทั่วโลกขณะนี้มีอยู่จำนวนจำกัด ข้อมูลหลากหลายสำนักก็ประเมินว่าปริมาณของบิตคอยน์เนี่ยที่มีการขุดจากไอ้เจ้าตัวคอมพิวเตอร์ออกมาเนี่ยนะครับโดยใช้แอปพลิเคชันขุดแล้วก็รหัสไปเจอปั๊บออกมาเป็น1บิตคอยน์เนี่ยนะฮะตอนนี้อยู่ในโลกนี้มีอยู่ประมาณเพียงแค่กว่า20ล้านเหรียญซึ่งถือว่าเป็นวงจำกัดมากๆเพราะฉะนั้นของน้อยความต้องการมากราคาแพง สอดรับกันเลยนะฮะและที่สำคัญในช่วงที่ผ่านมานั้นตลาดบิตคอยน์หรือที่เรียกกันว่าตลาดอัตราแลกเปลี่ยนของเงินดิจิทัลเนี่ยผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านข้อจำกัดนะครับเจอทั้งกฎหมายเจอทั้งการเข้าตรวจสอบเจอทั้งการเข้าควบคุมเพื่อที่จะสร้างเสถียรภาพของเงินสกุลแบบนี้แล้วก็ที่สำคัญก็คือให้มันเป็นช่องทางการลงทุนที่แน่นอนครับเข้าถึงได้ง่ายถูกต้องตามกฎหมายและมีระบบการตรวจสอบป้องกันความเสี่ยงได้ดียิ่งขึ้นเริ่มมีกฎเกณฑ์ตัวนี้ทยอยกันออกมาระหว่างทางในช่วงกว่า 5-6 ปีเนี่ยเพิ่มมากขึ้น ทั้งหมดเนี่ยมันก็เลยมากลายเป็นสิ่งที่ตอนนี้ทำให้อัตราแลกเปลี่ยนนะครับบิตคอยน์เทียบดอลลาร์สหรัฐนั้น มองจากราคาปิดเมื่อคืนที่ 12,473 ดอลลาร์สหรัฐต่อ1บิตคอยน์เนี่ยนะฮะทำให้เงินบิตคอยน์ตั้งแต่ต้นปีนี้คือตั้งแต่ 2 มกราคมจนถึงคืนที่ผ่านมาตามเวลาในสหรัฐก็คือ 18 สิงหาคมเนี่ยทะยานขึ้น 10% และถ้าจะไปเทียบมีนาคมของปี 62 จนกระทั่งถึงคืนที่ผ่านมา 18 สิงหาคมตามเวลาในสหรัฐบิตคอยน์มีมูลค่าทะยานขึ้นแล้วกว่า 100% นะครับนอกจากนี้แล้วนี่นะครับสิ่งที่ถามว่าเวลามันผันผวนเวลามันเลวร้ายมันก็หนักนะฮะบิตคอยน์เคยลงไปลึกสุดหรือถูกทุบเททิ้งระเนระนาดเนี่ยลงไปอยู่แค่ 4,000 ดอลลาร์สหรัฐขณะที่ตอนนี้ 12,000 กว่าและถามว่าจุดสูงสุดจะเคยจำได้ไหมครับว่าบิตคอยน์เคยไปถึงตรงไหนเกือบ 20,000 ดอลลาร์สหรัฐนี่คือความที่ราคาที่เคยต่ำสุด 4,000 สูงสุดเป็นประวัติการณ์เกือบ 20,000 นาทีนี้อยู่ที่ 12,473 ดอลลาร์นะครับเรื่องนี้ก็ปรากฏว่าถ้าเอาราคาปิดเมื่อคืนก็จะเห็นว่าราคาปิดบิตคอยน์ที่ 12,473 ดอลลาร์นั้นยังห่างไกลจากราคาปิดสถิติสูงสุดเป็นประวัติการณ์ของบิตคอยน์ที่เกือบ 20,000 ดอลลาร์นั้นอีก 40% นะฮะอีก 40% ถึงจะแตะตรงนั้นผมก็เลยเอา 32 บาทคูณเล่นๆว่าเกือบ 20,000 ดอลลาร์ตอนนั้นเนี่ยบิตคอยน์มีอัตราแลกเปลี่ยนถ้าเปลี่ยนเป็นเงินไทยแล้วนะฮะที่สูงสุดเป็นประวัติการณ์ก็คือ1บิตคอยน์แลกได้ 640,000 โอ้โห ตอนนี้ถ้าเอาราคาเมื่อคืนเอา32คูณใน1แบบ1บิตคอยน์แลกได้ 399,000 เยอะมากเลยนะครับนะฮะ แล้วถามว่าสถิติเกือบ 20,000 ดอลลาร์เนี่ยเมื่อปีไหนเมื่อประมาณ2ปี8เดือนที่ผ่านมาคือธันวาคมปี17เท่านั้นเองนะครับแต่นั้นอันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตลาดที่ขึ้นมามีสีสันในคืนที่ผ่านมาซึ่งก็ทำให้คนที่อาจจะเป็นนักลงทุนรุ่นใหม่นะฮะอาจจะเป็นนักลงทุนที่สนใจเกี่ยวกับเรื่องของพวก digital currency เนี่ยก็เลยโถมเข้าไปเล่นค่อนข้างจะมากพอสมควรนะครับ